การสร้างเกมสักเกมไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย มันต้องใช้เวลามากมายเพื่อสร้างสรรค์ระบบต่างๆ ของเกมออกมาให้ได้ดีที่สุด ทั้งดีไซน์ฉาก ตัวละคร หรือว่าเนื้อเรื่อง ที่ปกติแล้วจะต้องใช้คนจำนวนมากในการสร้างสรรค์ขึ้นมา บางเกมมีกระทั่งหลัก10คน หรือแม้กระทั่งหลักร้อยคน แต่มันก็มีบางเกมนะครับที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยผู้พัฒนาเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น และเกมที่ว่ามันจะมีอะไรบ้าง เราก็ไปรับชมกันเลย Braid Braid เป็นเกมอินดี้ที่สร้างแรงกระแทกให้กับวงการเกมอย่างกว้างขวางที่ผู้พัฒนาหลายคนนะฮะควรจะเอาเป็นเยี่ยงอย่างเลย โดยเกมนี้ได้ผู้ผลิตและผู้พัฒนาเกมก็คือโจนาธาน โบลเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น ตั้งแต่ปี 2005 แล้วได้วางจำหน่ายในปี 2008 ถึงแม้ว่าตัวเกมจะมีไฟล์ขนาดเล็ก และดูเป็นเกมอินดี้ทุนต่ำ แต่สิ่งที่ทำให้เกมนี้เปล่งประกายขึ้นมาก็เพราะว่าระบบ gameplay ที่มีเอกลักษณ์และความท้าทายที่แทบจะปาจอยทิ้ง แต่สร้างสรรค์เป็นเกมที่พิสูจน์ว่าถึงเกมนี้จะมีทุนต่ำเนื้อหาไม่เยอะมาก แต่คุณโจนาธานโบลนะฮะก็คิดถึงอยู่เสมอว่าการทำเกมด้วยใจก็คือสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าเงินทอง จึงทำให้เกมนี้เนี่ยถึงจะไม่ได้รับรางวัลพิเศษ แต่ก็ได้รับกระแสวิจารณ์ในแง่บวกเป็นอย่างมากเลย โดยในเว็บไซต์ Metacritic ให้คะแนนเกมนี้สูงสุดถึง 90/100 คะแนนเลยทีเดียว Stardew Valley เกมแนวปลูกผักที่ได้แรงบันดาลใจมาจาก Harvest Moon หนึ่งในเกมดูดวิญญาณของเหล่าเกมเมอร์หลายๆคน ดูดเวลาทั้งวันทั้งคืน ค่าน้ำค่าไฟที่พุ่งกระฉูด โดยเกมนี้ถูกสร้างขึ้นมาโดยคนคนเดียวเท่านั้น นั่นก็คือคุณอีริก บารอน ที่ใช้เวลากว่า 10 ชั่วโมงต่อวันในการพัฒนาตลอด 4 ปีเลย ในการสร้างเกมนี้ขึ้นมา ทั้งการเขียนโค้ดในเกม ออกแบบตัวละคร เรียกว่าทำทุกอย่างคนเดียว และทำมันทุกวันไม่มีวันหยุด คุณบารอนนะฮะมีอายุเพียงแค่ 24 ปีเท่านั้น และผลสุดท้ายที่ออกมาก็คือ Stardew Valley นะฮะขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลย และตอนนี้ตัวเกมก็สามารถขายได้ทุกแพลตฟอร์มมากกว่า 10 ล้านชุดไปแล้ว โดยเว็บไซต์ Metacritic นะให้คะแนนเกมนี้สูงสุดถึง 89/100 เลยทีเดียว Minecraft หนึ่งในเกมที่เป็นตำนานที่หลายคนจะต้องเสียเวลาทั้งชีวิตไปกับมันเลยก็ว่าได้อย่าง Minecraft แต่อย่างที่เรารู้กันดีนะครับว่าเกมนี้เนี่ยพัฒนาในชื่อของบริษัทโมแยง แต่เบื้องหลังก็คือเกมนี้พัฒนาโดยคนเพียงแค่คนเดียวนะฮะนั่นก็คือคุณมาคัส นอตเพอร์สันโดยในเกมนี้นะฮะได้รับแรงบันดาลใจมาจากเกมอย่าง The Dwarf Fortress Dungeon Keeper และ Infiniminer ซึ่งในตอนนั้นนะฮะคุณนอชเนี่ยรู้สึกอยากจะสร้างเกมสร้างอาคารที่อยู่ในรูปแบบของ 3D โดยเขานะครับได้ยืมระบบจากเกม Infiniminer ที่จะประกอบด้วยมุมกล้องแบบ First Person พร้อมกับกราฟิกสไตล์แบบกล่องสี่เหลี่ยม ที่มีระบบการสร้างตึกราบ้านช่อง โดยการวางบล็อก และมีระบบ RPG เข้ามาด้วย และนั่นก็ทำให้เกิดปรากฏการณ์ Minecraft ที่สั่นสะเทือนวงการในตอนนั้นเลย โดยในเว็บไซต์ Metacritic นะครับให้คะแนนเกมนี้สูงสุดถึง 93/100 เลยทีเดียว และได้รับความนิยมจนถึงทุกวันนี้ รวมถึงในปี 2014 นะครับ Minecraft เนี่ยถูกซื้อไปโดย Microsoft ด้วยเงินมากกว่า 2,400 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลย Unturned ใครมันจะไปคาดคิดนะฮะว่าเกมอย่าง Unturned เกมแนวแอคชั่นซอมบี้เล่นฟรี ที่สร้างจากเด็กชายเพียงแค่อายุ 16 ปีเท่านั้น โดยคุณเนลสันแซกตันเป็นคนที่ชอบเกมแนวซอมบี้บุกโลกมากๆเลย เขาจึงพยายามจะสร้างเกมแบบนั้นขึ้นมาบ้าง โดยอ้างอิงกราฟิกแบบมุมมองบุคคลที่ 1 และสร้างทุกอย่างขึ้นด้วยตัวเองทั้งหมด เรียกได้ว่าสุดยอดเลยทีเดียว แถมเกมนี้ก็ยังเป็นเกมฟรีนะครับที่มียอดโหลดไปแล้วกว่า 24 ล้านครั้งใน Steam และในช่วง 2 ปีแรกก็ได้แก้ไขเพิ่มเติมระบบต่างๆ ตลอดเวลา เรียกว่าแจกฟรี และก็ยังไม่ทิ้งคนเล่นแบบสุดยอดจริงๆ โดยในเว็บไซต์ Metacritic นะครับให้คะแนนเกมนี้สูงสุดถึง 97/100 คะแนนเลยทีเดียว Cave Story Cave Story นะฮะเป็นเกมแนวผจญภัยที่ผสมผสานกับความเป็น platformer กับเกมสไตล์ Metroidvania ที่ทำออกมาได้อย่างลงตัวมาก เราจะต้องออกเดินทางไปพร้อมกับหนุ่มน้อยความจำเสื่อมที่ต้องตกอยู่ท่ามกลางความขัดแย้งระหว่างสิ่งมีชีวิต 2 เผ่าพันธุ์ ซึ่งตัวเกมนะครับได้ถูกออกแบบเขียนบทเขียนโปรแกรมสร้างโดยคุณไดสุเกะอามายะเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นนั่นเองนะฮะ โดยใช้ช่วงเวลาของเขาปลีกตัวออกมาพัฒนาตัวเกม Cave Story และใช้เวลาทั้งหมดประมาณ 5 ปีเลย และเปิดตัวเกมในช่วงปี 2004 และก็ยังคงนิยมต่อเนื่องกันมาหลายปี ล่าสุดเนี่ยก็ได้มีการ port ลง Nintendo Switch เรียบร้อยแล้วด้วย เช่นเดียวกับเกมอื่นๆที่เป็นแนว 3D ยุคเก่า แต่ความดีงามของเกมนี้ก็คือศิลปะการสร้างปริศนาที่สุดคลาสสิกที่มีเสน่ห์อย่างมาก เรียกได้ว่าเป็นเกมแห่งแรงบันดาลใจเลยทีเดียว บอกได้เลยนะฮะว่าห้ามพลาด โดยในเว็บไซต์ Metacritic นะครับให้คะแนนเกมนี้สูงสุดถึง 93/100 คะแนนเลยทีเดียว Dust an Elysian Tail Dust an Elysian Tail นะครับ เป็นเกมแอคชั่นแอดเวนเจอร์ที่น่าสนใจอีกเกมในยุคสมัยนั้นเลย โดยมีตัวเอกอย่างดัสที่หลงเหลือความทรงจำออกเดินทางร่วมกับเพื่อนๆ เพื่อค้นหาความทรงจำของตนเอง โดยเกมนี้ถูกพัฒนาโดยดีไซเนอร์ชาวอเมริกันนามว่าดีนดอริลพัฒนาอยู่ทั้งหมด 3 ปี และ Dust an Elysian Tail นะฮะก็กลายเป็นแม่แบบแห่งเกมอินดี้ในช่วงนั้นเลย โดยผลงานที่มีความสวยงามทั้งในการออกแบบเนื้อเรื่องรายละเอียดของการต่อสู้ โดยเว็บไซต์ Metacritic นะครับให้คะแนนเกมนี้สูงสุดถึง 85/100 คะแนนเลยทีเดียว Undertale Undertale นะก็คือเกม RPG ที่ถูกสร้างโดยคนคนเดียว นั่นก็คือคุณ Toby Fox ที่วางจำหน่ายเกมนี้ออกมาในปี 2015 ตัวเกมนะครับมีความยอดเยี่ยมทางด้านเนื้อเรื่องที่ดีมากๆ แถมเจ็บจี๊ดเลย และมันก็สร้างความทรงจำอะไรมากมายให้กับใครหลายคนจนถึงทุกวันนี้เลย รวมถึงระบบการต่อสู้ที่ออกแบบมาได้สร้างสรรค์และท้าทายสุดๆ ถ้ายกตัวอย่างเกมอินดี้เนื้อเรื่องดีสักเกมหนึ่ง Undertale นะฮะ น่าจะถูกยกมาพูดเป็นอันดับต้นๆอย่างแน่นอน โดยในเว็บไซต์ Metacritic นะครับให้คะแนนเกมนี้สูงสุดถึง 92/100 คะแนนเลยทีเดียว แน่นอนนะฮะว่าการจะสร้างเกมสักเกมเนี่ยมันจะต้องใช้ทีมเยอะมากๆ แต่ว่าเกมที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยคนเพียงแค่คนเดียวนะครับอันนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับใจรักล้วนๆเลย ความมุ่งมานะความพยายามของผู้พัฒนาเกม ที่พยายามจะสร้างสิ่งเหล่านี้ออกมาให้กับเราได้เล่นกัน ไม่ว่าจะใช้เวลาสักกี่ปี กี่เดือน แต่เขาให้ได้สิ่งที่พวกเขาหวังไว้ เกมของเขาจะขายดีหรือไม่ อันนั้นก็ไม่เกี่ยวนะครับ แต่สิ่งที่พวกเขาหวังไว้เลยก็คือ อยากให้พวกเราเนี่ยได้สัมผัสและก็ได้เล่นเกมของพวกเขานั่นเองนะฮะ